จังหวัดเชียงใหม่ วัดเจ็ดยอดพระรามหลวง พระเดชพระคุณกำหนดการดังนี้ครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เป็นประธานสงฆ์ในการจุดธูปเทียนนำไหว้พระรัตนตรัย และบริยานบุญราชได้กล่าวถึงข้อตกลงความร่วมมือในเรื่องของใหม่กับจังหวัดเชียงใหม่ และก็จะขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้รับชมวิดีทัศน์ลำดับต่อจากนั้นจะได้กราบอาราธนาผู้แทนคณะสงฆ์ ก็คือท่านเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ทั้งสองรูป และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จะได้ลงเร็วที่สุดนะครับภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อน้อมถวายและในโอกาสมหามงคลยิ่งในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สัมพุทโธภะคะวา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
การ พระเดชพระคุณเจ้าท่านเจ้าคุณ พระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงนะครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิญาณ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนอารามหลวง ตลอดจนพระคุณเจ้าที่เคารพทุกรูปนะครับ ประจนปัสสกุลนะครับที่เคารพทุกท่านนะครับ นำเรียน พระเดชพระคุณรวมตามที่ มีแนวนี้ทุกข์ยาก ในประเทศไทย เพื่อขจัดความยากจน ความลำบากยาก กรรมการคณะทำงานซึ่งเรียกว่าคณะ กรรมการอำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาแก้ไขปัญหาความ
ตกลงความร่วมมือนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ เป็นการลงนามนะครับ โดย เพื่อจะมอบไว้ในแต่ละหน่วยงานทั้ง
ฉบับนะคะ เป้าหมายร่วมกันอย่างที่ได้นำ
โดยการนำของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ที่กำกับดูแล ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพัฒนาคุณภาพชีวิตต่างๆนะครับดังที่ท่านได้กล่าวรายงานเป็นเบื้องต้น
แรงของจิตอาสานะคะในพื้นที่ต่างๆนะคะได้ร่วมกันสร้างนะคะในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนนะคะ
ร่วมใจกัน ที่จะผลักดันกิจกรรมโครงการเหล่านี้ให้สำเร็จลุล่วงครับอย่างน้อยนะครับเพื่อเกื้อกูลต่อเพื่อนมนุษย์ ด้วยกันนะครับผู้ยากรับ เมื่อพระเดชพระคุณงานฝ่ายบ้านเมืองฝ่ายฆราวาสของเรานะครับลง